สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับผมวิดีโอของช่องมงคลพระเครื่องทั่วไทยนะครับผมครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านอีกครั้งนะครับผมวันนี้ EP ที่ 235 นะครับผม EP ที่ 235เดี๋ยวน้องขอเปิดนะครับรายการละ 250 บาทนะครับผม 2 รายการ 400 บาทจัดส่งฟรีนะครับพี่ๆครับยังไงผมก็ฝากช่องทางการติดต่อนิดนึงนะครับโอ้โหหัวที่หัวตำกันมาเลยทีเดียวนะครับผม นี่นะครับช่องทางการติดต่อนะครับพี่ๆครับ 0824535781 นะครับผมเป็นเบอร์โทรและรายนะครับผมรายได้เลยนะครับผมอยากสอบถามรูปเพิ่มเติมรายการไหนสนใจเข้ามาทักทายกันได้นะครับพี่ๆครับวันนี้นะครับผม เดี๋ยวช่องผมนะครับขอเริ่มที่รายการที่ 1 ก่อนเลยนะครับขออนุญาตซูมเข้าไปใกล้ๆนิดหนึ่งนะครับผมรายการที่ 1 นะครับพี่ๆ นี่นะรายการที่1นะครับจะเป็น หลวงพ่อโสธรนะครับพี่ๆครับหลวงพ่อโสธรพิมพ์สองหน้านะครับผมนี่นะหลวงพ่อโสธรนะเนื้อสวยๆแบบนี้นะครับพี่ๆครับเลี่ยมกรอบกันน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับพี่ๆครับเลี่ยมกรอบกันน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับผมพี่ๆสนใจนะครับผมนี่นะรายการละ250 บาท2รายการ400 บาทจัดส่งฟรีนะครับผมต่อที่รายการต่อไปเลยนะครับรายการต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่2นะครับผมรายการที่2จะเป็นพระพุทธชินราชนะครับผมอินโดจีนนะครับผม2485นะพี่ๆนะ2485นี่เนื้อสวยๆแบบนี้นะครับพี่ๆครับ นี่นะครับเข้ามาแล้ว แอดไลน์ทักทายได้เลยนะครับผมทักทายกันได้นะครับมีโค้ดใต้ฐานด้วยนะครับผมมีโค้ดใต้ฐานด้วยนะครับรายการนี้นะครับพี่ๆครับรายการที่2นะครับ ต่อที่รายการต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่3นะครับรายการที่3จะเป็นเหรียญหลวงปู่สวงนะครับผมรุ่นหนึ่งนะพี่ๆเหรียญหลวงปู่สวงรุ่นหนึ่งครับผมเทวดาเดินดินนะพี่ๆนี่ฉายาหลวงพ่อเลยนะครับผมนี่ออกวัดดงเทพนิมิตรนะครับผมดงเทพนิมิตรนะครับ นี่นะ รายการนี้นะครับจะเป็นรายการที่3นะครับผมต่อที่รายการต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่4ครับผมพี่ๆครับจะเป็นพระปิดตานะครับผมเป็นพระปิดตาหลวงพ่อขวนวัดบางแซะนะพี่ๆนี่นะครับผมหลวงพ่อขวนวัดบางแซะนะครับเป็นพระปิดตานะครับผม รายการที่4ครับพี่ๆครับรายการที่4นะครับผม ต่อที่รายการต่อไปนะครับรายการที่5นะครับผมรายการที่5เป็นพระผงนะครับผมเป็นพระผงของขวัญวัดปากน้ำนะครับพี่ๆอันนี้จะเป็นรุ่น หนึ่งนะพี่ๆนี่พระผงของขวัญวัดปากน้ำโอ้ยรุ่น2ครับพี่ๆรุ่น2นะขออภัยด้วยนะครับนี่นะ เนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะ ผมให้ดูใกล้ๆก่อนนะครับ นี่นะครับผมรายการนี้นะครับรายการที่5นะครับผมรายการที่5นะต่อที่รายการต่อไปจะเป็นรายการที่6นะครับผมจะเป็นเหรียญเม็ดกระดุมหลวงปู่ทวดนะครับผมหลวงปู่ทวดหลวงพ่อทวดหลวงปู่ทิมนะครับผมนี่นะหลวงพ่อทวดวัดช้างให้หลวงปู่ทิมนะครับผมรายการที่6นะครับพี่ๆครับรายการที่6นะครับนี่เลย ต่อที่รายการต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่7นะครับผมจะเป็นเจ้าสัวนะพี่ๆเจ้าสัวหลวงปู่บุญมาพร้อมตะกรุดทองแดงปิดโรงรักนะครับพี่โรงรักหมากภูจีวรนะครับมาครบเลยนะครับผมนี่ เจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับผมรายการที่7นะครับผมรายการที่7นะครับพี่ๆทักทายกันได้นะครับผมนี่นะแอดไลน์ทักทายขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมถ้ารายการไหนปิดแล้วผมก็จะบอกว่าปิดแล้วนะครับผมต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะครับผมขอให้สิทธิ์ พี่ๆทุกท่านพี่ๆที่เข้ามา โทรเข้ามาก่อนนะครับผมต่อที่รายการต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่8นะครับผมรายการที่8นะครับ เป็นรูปหล่อครับพี่ๆเป็นรูปหล่อนะรูปหล่อหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับผม นี่นะหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับรายการนี้นะครับพี่ๆครับรายการที่8นะครับผมรายการที่8นะนี่ปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับต่อที่รายการต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่9นะครับผมจะเป็นกริ่งนะพี่ๆพระกริ่งคลองตะเคียนนะครับผม นี่เขย่าแล้วกิ้งกิ้งมีกิ่งข้างในนะครับผมเป็นเนื้อโลหะนะพี่ๆเป็นเนื้อโลหะนะครับผมไม่ใช่เนื้อดินนะไม่ใช่เนื้อดินเป็นเนื้อโลหะครับพี่ๆอย่างน้ำหนักค่อนข้างเยอะครับผมรายการนี้นะครับรายการที่9นะครับผมจะเป็นกริ่งคลองตะเคียนนะโอ้โหอักขระประมาณนี้เลยนะครับผม ต่อที่รายการต่อไปรายการที่10นะครับผมรายการที่10ครับพี่ๆครับจะเป็นพระผงสุพรรณนะครับผมนี่พระผงสุพรรณนะเนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆครับเนื้อสวยๆแบบนี้นะนี่นะครับผมรายการนี้นะครับรายการที่10ครับพี่ๆรายการที่10นะครับจะเป็นพระผงสุพรรณนะครับผมต่อที่รายการต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่11นะครับผมรายการที่11จะเป็น สิงห์สองขวัญหลวงพ่อเดิมนะครับพี่ๆที่เอาไว้ในกล่องไม่ใช่อะไรนะเดี๋ยวหายนะครับผมโอ้นี่นะสิงห์สองขวัญ หลวงพ่อเดิมนะครับ ผม รายการนี้นะครับพี่ๆครับรายการที่11นะครับผม11นะเดี๋ยวเก็บใส่กล่องไว้ให้นะครับ เดี๋ยวกลัวไปกระแทกนะครับผมกระแทกกับ รายการอื่นเดี๋ยวจะแตกหักกันไปนะครับผมรายการที่11นะครับต่อที่รายการต่อไปรายการที่12นะครับผมจะเป็นพระกำแพงนะครับผมกำแพงเม็ดมะเข็ดนะพี่ๆเป็นพระกำแพงเม็ดมะเข็ดนะครับรายการที่12นะครับผมรายการที่12นะครับต่อที่รายการต่อไปครับพี่ๆครับรายการต่อไปรายการที่13นะครับผมจะเป็นนาคปรกนะครับผมนาคเจ็ดเศียรปกนะครับผมเป็นครบรอบนะครับผม8รอบหลวงปู่ทิมนะครับผมนี่หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่ครับพี่ๆครับเป็นเหรียญไตรมาสนะเหรียญไตรมาสหลวงปู่ทิม18นะครับผม18นะนี่ด้านหลังเป็นยัน3สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมพี่ๆครับรายการนี้นะครับเหรียญนี้นะครับรายการที่13นะครับผม ต่อที่รายการต่อไปนะครับผมต่อไปรายการที่14นะครับผมหลวงพ่อแดงนะครับผมหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกนะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกนะพี่ๆเป็นพิมพ์พระรอดนะพี่ๆสวยๆนะนี่เลยหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกนะครับโอ้โห นี่เลยนะครับผมรายการที่14นะครับผมรายการที่14นะครับต่อที่รายการต่อไปรายการที่15นะครับพี่ๆรายการที่15จะเป็นเหรียญหลวงปู่อินทร์นะครับผมวัดหนองลีนะหลวงปู่อินทร์วัดหนองรีครับพี่ๆครับโอ้โห นี่เลยด้านหลังยัน5นะครับผม นี่นะครับหลวงปู่อินทร์วัดหนองรีครับรายการนี้นะครับพี่ๆครับรายการนี้นะครับรายการที่15นะครับต่อที่รายการต่อไปครับพี่ๆครับรายการที่16นะครับผมจะเป็นพระ กริ่งปวเรศนะครับผมพิมพ์ห่มคลุมนะครับผมพิมพ์ห่มคลุมนะใต้ฐานจะเป็นภาษาจีนนะครับผม นี่นะครับพระกิ่งปวเรศนะครับ รายการนี้นะครับพี่ๆครับรายการที่15นะครับผมรายการที่16นะครับผมต้องขออภัยพี่ๆจริงๆนะบางทีผมจะหลงรายการนะพี่ๆรายการที่16เนาะต่อที่รายการต่อไปนะครับ17นะครับผมจะเป็นพระพุทธชินราชนะครับผมนี่พระพุทธชินราชนะครับ สวยๆเลยนะครับผม รายการนี้นะครับพี่ๆครับรายการนี้นะครับรายการที่17นะครับผมต่อที่รายการต่อไปนะครับรายการที่18นะครับผมนี่ จะเป็นพระพุทโธน้อยนะครับผมแม่ชีบุญเรือนตรงบุญเติมนะครับผม นี่วัดอาวุธนะครับพี่ๆครับนี่วัดอาวุธนะครับผม นี่นะครับรายการนี้นะครับรายการนี้นะครับพี่ๆรายการที่18นะครับผมรายการที่18นะครับผมแม่ชีบุญเรือนนะครับ ต่อเลยนะครับต่อเลยที่รายการที่19นะครับผมรายการที่19นะ รายการที่19นะครับผมจะเป็นจอบนะครับผมเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพี่ๆโอ้ยเหรียญเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลยนะครับรายการนี้นะครับผมรายการที่19นะครับผมรายการที่19นะครับต่อที่รายการต่อไปนะครับรายการที่20ครับผมจะเป็นเบี้ยแก้นะครับผมนี่เบี้ยแก้ปู่บุญนะครับเรียกเบี้ยแก้หลวงปู่บุญแก้ขุนไสยมนต์ดำนะครับผมหลวงปู่บุญนะครับ นี่นะ รายการนี้นะครับจะเป็น รายการที่20ครับผมรายการที่20นะอันนี้อยู่ในถุงแบบนี้นะ เหมือนผมจะเคยลงไปแล้วรอบนึงหรือเปล่าเนี่ยองค์นี้นะครับผมมีตะกรุด3อันเนี่ยนะ นี่เลยนี่ตะกรุด3กษัตริย์ครับพี่ๆจะเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆนี่นะวัดอะไร หลวงพ่อคูณนะครับผมหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะพี่ๆกับพระสมเด็จตะกรุด3กษัตริย์นะพี่ๆนะตะกรุด3กษัตริย์นะโอ้โห สวยๆเลยนะครับพี่ๆครับรายการนี้นะครับรายการที่21นะครับผมขออนุญาตเก็บไว้ในถุงซิปเหมือนเดิมนะกลัวไปกระแทกองค์อื่นที่แข็งนะพี่ๆรายการที่21นะครับผมต่อที่รายการต่อไปครับรายการที่22จะเป็นสิงห์สามขวัญพ่อเดิมนะครับผมเป็นเนื้อทองแดงเก่านะพี่ๆจะเป็นสิงห์สามขวัญหลวงพ่อเดิมนะครับพี่ๆครับรายการนี้นะครับผมรายการที่22นะครับผมรายการที่22นะครับต่อที่รายการต่อไป รายการที่ 23 จะเป็นพระปิดตานะครับผมจะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับผมเป็นกระหนกข้างนะครับ จะเป็นพระปิดตากระหนกข้างนะพี่ๆนี่ดูนิ้วมืออยู่ครบเลย รายการนี้นะครับพี่ๆครับ รายการที่ 23 นะครับผมรายการที่ 23 นะ ต่อที่รายการต่อไปครับพี่ๆครับ รายการต่อไปจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรนะครับผมหลวงพ่อเพชรเกาะพะงันนะพี่ๆเลี่ยมกรอบสวยๆเลยนะครับผมเลี่ยมกรอบกันน้ำด้วยนะครับพี่ๆหลวงพ่อเพชรเกาะพะงันนะครับผมรายการที่ 23 นะครับไอ้24 ครับพี่ๆรายการที่ 24 นะ ผมก็พยายามหลบไฟให้นะ นี่นะครับผมรายการที่ 24 นะครับโอ้โหนี่ชัดมาก หลวงพ่อเพชรเกาะพะงันนะครับผม ต่อที่รายการต่อไปครับผมเหรียญหลวงปู่ทวดนะพี่ๆหลวงปู่ทวดวัด ช้างให้นะครับผมเหรียญนี้นะเหรียญนี้เป็นห่วงในตัวนะครับผมโอ้ย นี่นะครับดูตัวตัดก่อนนะครับพี่ๆ รายการนี้นะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้จะเป็นเหรียญเสมานะพี่ๆรายการที่ 25 นะครับต่อที่รายการที่ 26 นะครับผมจะเป็นพระเปริมลำพูนโอ้โหเนื้อดำปิดเลยนะครับผมพระเปริมลำพูนนะครับผมรายการนี้พี่ๆทุกท่านครับรายการที่ 26 นะครับผมรายการที่ 26 นะครับนี่นะต่อที่รายการต่อไปนะครับผมรายการที่ 27 นะครับผมจะเป็นยอดธงนะครับผมจะเป็นพระยอดธงวัดประดับนะพี่ๆสิงห์บุรีนะครับผมจังหวัดสิงห์บุรีนะครับผมเป็นพระยอดธงนะครับผมรายการนี้นะครับรายการที่ 27 นะครับผมรายการที่ 27 นะครับพี่ๆเข้ามาแล้วนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อรับชมวิดีโอใหม่ๆของน้องชายนะครับผมต่อที่รายการต่อไปนะครับรายการที่ 28 นะครับผมจะเป็นพระเจ้าต้นหลวงนะพี่พระเจ้าต้นหลวงนะครับผม ปี 12 นะพี่ๆปี 2512 นะครับผมพระเจ้าต้นหลวงนะครับรายการที่ 28 นะครับผมรายการที่ 28 นะครับต่อที่รายการต่อไปครับพี่ๆครับรายการต่อไปจะเป็นพระมเหสวนนะครับผมจะเป็นพระมเหสวนนะโอ้โห ให้ร้ายกลับเป็นดีเลยนะครับผมพระมเหสวนนะครับ เนื้อชิ้นเก่านะครับผม รายการนี้นะครับผมพี่ๆทุกท่านเลยนะครับผมรายการที่29นะครับผมรายการที่29นะครับต่อที่รายการต่อไปนะครับรายการที่30ครับผมรายการที่30นะเหรียญหลวงพ่อกระเสมนะครับผมเหรียญหลวงพ่อกระเสมเขมโกนะครับสุสานไตรรักษ์ครับพี่ๆโอ้โหโคตรลึกๆปี17นะพี่ๆปี17นะครับนี่เหรียญหลวงพ่อกระเสมนะครับ นี่นะ รายการนี้นะครับรายการที่30นะครับผมรายการที่30นะต่อที่รายการต่อไปนะครับรายการต่อไปหลวงพ่อเงินนะครับผมหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับพี่ๆนี่นะ หลวงพ่อเงินนะครับ รายการนี้นะครับผมรายการที่31นะครับผมรายการที่31นะครับต่อที่รายการที่32นะครับผมเป็นถุงผ้าแบบนี้นะปู่ทวดนะครับผมหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับผมหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ด้านฝั่งนี้จะเป็นหลวงปู่ทิมนะครับผมหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะครับผมนี่นะเหรียญปู่ทวดนะครับรายการนี้นะครับพี่ๆทุกท่านครับจะเป็นรายการที่32นะครับผมต่อที่รายการต่อไปนะครับรายการต่อไปรายการที่33นะครับผมจะเป็น หลวงปู่สุขนะครับผมยืนถือไม้เท้ากายสิทธิ์เลยนะครับผมหลวงปู่สุขนะครับนี่ยัน3ด้านหลังนะพี่ๆนะหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะครับผมรายการนี้นะครับพี่ๆครับรายการที่33นะครับผมรายการที่33นะต่อที่รายการต่อไปนะครับผมโอ้โหเหรียญหลวงพ่อกันนะครับพี่ๆเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมวัดพระญาตินะครับผมจังหวัดอยุธยานะครับผมด้านหลังยันคมๆลึกๆแบบนี้เลยนะเหรียญนี้น่าจะทำย้อนยุคนะครับพี่ๆน่าจะทำย้อนยุคถึงหลวงพ่อกันนะครับผมรายการนี้นะครับรายการที่34นะครับผมต่อที่รายการต่อไปนะครับผม รายการที่35นะครับพี่ๆต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับผมจะเป็นพระสมเด็จนะเนื้อทองเหลืองเก่านะครับด้านหลังจะมียันสามเหลี่ยมแบบนี้นะอันนี้น้องไม่ทราบที่จริงๆนะครับผมไม่ทราบที่จริงๆนะต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะครับผมเอาเป็นว่าให้พี่ๆได้รับชมนะครับผมถ้าชื่นชอบก็สามารถโทรมาได้นะครับผม รายการที่ 35นะครับผมรายการที่ 35 นะครับต่อที่รายการต่อไปจะเป็นตะกรุดหลวงปู่ทิมครับพี่ๆครับอยู่ในกล่องแบบนี้นะครับผมขนาด 1 นิ้วนะพี่ๆเดี๋ยวก็จะวัดขนาดให้ดูก่อนนะเดี๋ยวจะหาว่า ส่งมาไม่ตรงปกนะชึบปั๊บนี่ นิ้วครึ่งนิ้วครึ่งนิ้วครึ่งนี่ นิ้วครึ่งนะครับผมตะกรุดนิ้วครึ่งหลวงปู่ทิมนะครับผมวัดระหารไร่มาอยู่พร้อมกล่องแบบนี้เลยรายการที่36นะครับผมรายการที่36นะครับต่อที่รายการต่อไปครับพี่ๆครับโอ้โหหล่อเก่าองค์นี้หลวงพ่อเดิมนะครับผมหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับผมหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะพี่ๆรายการที่37นะครับรายการที่37นะครับ ต่อที่รายการต่อไปนะครับผมจะเป็น พระพิจิตรเม็ดข้าวเม่านะครับผมเป็นพระพิจิตรเม็ดข้าวเม่านะองค์เล็กๆนะครับผมรายการนี้นะครับพี่ๆทุกท่านครับรายการที่38นะครับผมรายการที่38นะโอ้โห องค์นี้เล็ก จิ๋วหลิวเลยนะครับผมพิจิตรเม็ดข้าวเม่านะครับรายการนี้นะครับรายการที่38นะครับต่อที่รายการต่อไปครับผมรายการที่39นะครับผมรายการที่39เหรียญพระธรรมขันธ์หลวงพ่อเดิมนะครับผมเหรียญพระธรรมขันธ์หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับพี่ๆครับนี่นะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพปี2482นะตามสภาพเลยนะครับผมอายุ การใช้งานหนักหน่วงห่วงเชื่อมนะครับผมเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับรายการนี้นะครับรายการที่49ไอ้39นะพี่นะ <laughs> จะไป40อย่างเดียวเลยโอ้ยง่วงนอนจัด <laughs> ต่อที่รายการที่40นะครับพี่ๆครับรายการที่40นะเป็นกิ่งเปวเรศนะครับผมนี่พระกริ่งเปวเรศนะครับผม นี่เลยสวยๆนะพี่ๆองค์นี้สวยๆชัดๆแบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับผมจะเป็นรายการที่40ครับรายการที่40นะครับผมอย่าเพิ่งเบื่อน้องนะครับผมเหลืออีก10รายการนะครับผมต่อที่รายการที่41นะครับรายการที่41เป็นเหรียญแอปเปิลนะครับผมหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะพี่ๆโหอาจารย์ตีใหญ่เลยนะครับผมเป็นด้านหลังเป็นยันตะก้อนะครับพี่ๆด้านหลังจะเป็นยันตะก้อนะครับผมเหรียญนี้เลี่ยมพลาสติกหนาๆแบบนี้เลยนะครับรายการนี้นะครับรายการที่41นะครับผมรายการที่41 นะครับต่อที่รายการต่อไปครับรายการที่42นะครับจะเป็นพระซุ้มกอนะครับผมกำแพงเพชรนะพี่ๆโอ้โห รักกระทองด้วยปิดรักปิดทองนะพี่ๆรายการนี้นะครับจะเป็นรายการที่42นะครับผมรายการที่42นะครับต่อที่รายการต่อไปนะครับ43นะครับพี่ๆรายการที่43จะเป็นหล่อเก่าหลวงปู่สุข วัดโพทรายทองนะพี่ๆ โอ้ยหล่อเก่าสวยๆนะพี่ๆหลวงปู่สุขวัดโพทรายทองนี่ได้ฐานอุดมวลสารด้วยนะครับ นี่นะครับผมรายการนี้นะครับรายการที่43นะครับต่อที่รายการต่อไปครับผม จะเป็นพระกิ่งนะ พระกิ่งเปวเรศนะครับผมรายการที่44นะครับรายการที่44ครับพี่ๆโอ้โหแต่เนื้อดูสวยมากนะนี่ พระกิ่งเปวเรศนะครับ กิ่ง กริ่งใต้ฐานเดี๋ยวผมให้ดูเนื้อใกล้ๆก่อนนะครับ นี่เลย รายการที่44นะครับผมต่อที่รายการต่อไปนะครับผมจะเป็นหลวงปู่นะครับผม หลวงปู่อินทสิโลนะครับผม นี่นะครับผมปี12นะครับจังหวัดพิจิตรนะพี่ๆเหรียญนี้นะ50กว่าปีนะครับผม เหรียญนี้50กว่าปีนะครับรายการนี้นะครับจะเป็นรายการที่45นะครับผมรายการที่45นะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่46นะครับผมรายการที่46นะครับผมจะเป็นพระปิตานะครับผม พิมพ์แข้งหนอนนะครับผมนี่เป็นพระปิตาพิมพ์แข้งหนอนนะพี่ๆหลวงปู่จีนวัดท่าราชนะพี่ๆหลวงปู่จีนวัดท่าราชนะครับโอ้ยดูเนื้อก่อนนะครับรายการนี้นะครับพี่ๆทุกท่านครับรายการที่46นะครับผมรายการที่46นะครับ นี่นะ ต่อที่รายการต่อไปนะครับรายการที่47นะครับผมรายการที่47นะครับจะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับผมหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับผมอยู่ในกรอบสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่นะอยู่ในกรอบสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะด้านหลังประมาณนี้นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับรายการที่47นะครับผมรายการที่47นะครับนี่ เนื้อสวยๆจี๊ดๆแบบนี้เลยนะครับผมต่อที่รายการต่อไปนะครับรายการที่48นะครับผมรายการที่48นะครับผมจะเป็น เหรียญหลวงพ่อแช่มนะครับผมหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะครับผมถือไม้เท้าศักดิ์สิทธิ์นะครับพี่ๆโอ้โหด้านหลังยันสวยๆคมๆลึกๆแบบนี้เลยนะครับเป็นสันเลยนะพี่ๆนะรายการนี้นะครับพี่ๆรายการที่48นะครับผมรายการที่48นะครับต่อที่รายการต่อไปนะครับรายการที่49นะครับผมรายการที่49นะโอ้โหองค์นี้ พระพุทธชินราชนะครับผมอินโดจีนนะครับผมพระพุทธชินราชอินโดจีนพิมพ์ต้อบัวเล็บช้างนะพี่ๆพิมพ์ต้อบัวเล็บช้างนะครับนี่เป็นพิมพ์ต้อนะรายการนี้นะครับผมรายการที่49นะครับผมรายการที่49นะต่อที่รายการต่อไปนะครับผมรายการที่50นะครับผมเป็นเหรียญหยดน้ำนะครับพี่ๆเป็นเหรียญหยดน้ำหลวงปู่ทวดนะครับผมหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทิมนะครับผมเหรียญหยดน้ำหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทิมนะครับผมรายการนี้นะครับรายการที่50นะครับผมรายการที่50นะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมเหรียญหยดน้ำหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทิมนะครับรายการที่50นะต่อที่รายการที่51นะครับพี่ๆรายการที่51นะครับผมจะเป็นพระปิดตานะครับผมเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะพี่ๆนี่ผงคุกรักเก่าเลยนะครับผมเนื้อว่านนะพี่ๆโอ้ย นี่นะรายการนี้นะครับผมรายการที่51นะครับผมรายการที่51นะต่อที่รายการต่อไปนะครับรายการที่52นะครับผมจะเป็นพระพิมพ์นางพญาอกนูนนะครับผมนี่พระพิมพ์นางพญาอกนูนเข่าโค้งนะเนื้อดินสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับพี่ๆครับรายการที่52นะครับผมรายการที่52นะครับต่อที่รายการต่อไปนะครับรายการที่53นะครับผมหลวงพ่อเงินครับพี่ๆหลวงพ่อเงินวัดบางกาดนะครับผม อันนี้น้องไม่ทราบปีเหมือนกันนะ โอ้แต่ผิวสวยมากเลยนะครับผมรายการนี้นะครับรายการที่53นะครับผมรายการที่53นะครับต่อที่รายการต่อไปรายการที่54นะครับผมเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะครับผมหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเลี่ยมเก็บขอบนะพี่ๆต้องขออภัยด้วยนะครับผมเหรียญนี้อาจจะค่อนข้างสึกไปบ้างนะครับผมนี่นะ รายการที่ 54 นะครับ ต่อที่รายการต่อไปนะครับ รายการที่ 55 นะครับผมจะเป็นจอบเล็กจอบนะครับเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะครับผมวัดบางคลานนะครับ รายการที่ 55 นะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ๆทุกท่านครับ ช่องมงคลพระเครื่องนะครับผมต้องขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับผมรายการ พระเครื่องของช่องมงคลพระเครื่องนะครับผมวันนี้นะครับช่องทางการติดต่ออย่างเช่นเคยเลยนะครับผม 0824535781 นะครับผมอย่างไรก็กราบสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านไม่ว่าจะเข้ามารับชมใหม่หรือเข้ามาเพิ่งมารับชมนะครับผมกราบสวัสดีครับ